มากินกันให้หมดนะ มาเลย ตีสี่ตีสามนี่ร้องเรียกกันจัง มาเลย มากันเร็วๆ กินเสร็จแล้วก็ไปนอนกันนะ อืม แหมมีตัวลายๆด้วยเว้ย นั่งกินเป็นระเบียบเลย เอาเอาเอา เอา มีหัวหน้าแก๊งนะเนี่ย อร่อยไหม ลืมตักน้ำมาให้กินเนี่ย ติดคอ อร่อย พวกนกกระจอกร้องอยู่นู้น รออยู่นู้น นกกระจอกรออยู่ข้างนอก มาแล้ว มาแล้ว หิวอะดิ เลี้ยงทุกวันเลย ให้มาเลี้ยงทุกวันเลยนะ โอ้ไอตัวขาเจ็บนกเขานั้นยังอยู่เห็นไหม ฮะฮะแต่นิ้วหายไปแล้ว เนี่ยพวกลูกๆมันเนี่ย เจอหน้ากันทุกวัน อ๋อ